ข่มเหงอิหยังดอก มาถามเรื่องการขอเลขขอหวยขอโชคขอเบอร์ ฮู้เลขฮู้หวยบ่ งวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ถ้าฮู้เลขฮู้หวยฮู้เบอร์ ก็มาเว้ามาบอกในเสียงในปากของผู้ข้าเด้อ ก็ขอให้บอกตัวตรงๆ สองตัวล่าง สามตัวบน ก็ขอให้
ครับ ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แฟนๆ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตาม
อนิจจา วะตะ สังขาราอุปายะธัมมิโน
ขอตัวเลขกับอาจารย์สมศักดิ์นะครับ ขอตัวเลขนะครับ
ปัชจิตวา นิรุชฌันติ
เชือกผูกคอ
เตสัง วูปะสะโมสุโข
นะครับเชือกผูกคอผู้เสียชีวิตนะครับ
อนิจจา
อายุ 19 ปีนะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้ตัวเลข
วะตะสังขาราอุปายะธัมมิโน
ตัวไหน
อุปปัชจิตวานิรุช
นะครับตอนนี้อยู่ที่ท้องนาอาจารย์สมศักดิ์นะครับมีจอมปลวกนะครับ
ฌันติเตสัง วูปะสะโมสุโข
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
อนิจจาวะตะสังขาราอุปายะธัมมิโน
เราไปดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ
ปัจจวิ
ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานลงพื้นที่นะครับ สาธุสาธุ ไปดูไปพร้อมกันนะครับ
สิออกในเลขที่นี่บ่ล่ะ หวยนี่
<laughs> บ้านเลขที่ 123 123 เลขเรียงเลยเนาะ งาม
ปูนเปะ
เอาเทียนน่ะหยดหยดหยดใส่
มันล่มเนาะ
เอ้ย เจ้ากรรมนายเวรเอ้ย ผู้ข้าบ่ได้มาเอามาข่มเหงอิหยังดอก มาถามเรื่องการขอเลขขอหวยขอโชคขอเบอร์ ฮู้เลขฮู้หวยบ่ งวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ถ้าฮู้เลขฮู้หวยฮู้เบอร์ ก็มาเว้ามาบอกในเสียงในปากของผู้ข้าเด้อ ก็ขอให้บอกตัวตรงๆ สองตัวล่าง สามตัวบน ก็ขอให้ชี้แจงแสดงออก ฮู้เลขฮู้หวยฮู้เบอร์อันใดก็มาเว้ามาบอกให้ชัดเจน แต่อย่ามาโกหกมาหลอกลวงมาตั๋วมาต้มบ่ได้ได๋
เอาเทียนวางบนไอ้กระดานเลย
เออ ให้ทุกข์ให้สุขให้โลกให้ภัยอย่าให้บาปอย่าให้กรรมเด้อไปขอให้สะดวกสบาย ไปสู่ปกติ ไปเรื่องสวรรค์ชั้นฟ้า แต่มาบอกเลขบอกหวยก่อนตัวตรงๆมันแม่น2ตัวหรือ3ตัว ในงวดวันที่16นี้ กันยายนนี้
งวดวันที่16กันยายนนี่เนาะ ครับ อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับมา บอกเลขบอกเบอร์กันเนาะที่นี่นะครับสาธุสาธุ
ลูกศิษย์ลูกธรรมขออาราธนานิมนต์เด้อขอหน่อยพ่อธรรมจ๋าธรรมเวียงธรรมประแก้วองค์การธรรมนิจจา500พระองค์ลูกศิษย์ลูกธรรมขอฤทธิ์ขอเดชขอคาถาวิชาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จงโปรดจงบันดาลให้ลูกศิษย์ลูกธรรมขอให้จาดให้แจ้งแสดงให้คล่องให้บรรลุอย่าให้อึดอัดในจิตใจอย่าให้มืดมนตระการตาให้แจ้งสว่างเหมือนดอกผึ้งดอกเทียนให้บรรลุสอดส่องมองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้าค่ะ ลูกศิษย์ลูกธรรมขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์จงสอบถามดู เก่าเก่าเด้อเขาหน่อย <coughs> ชื่อเก่าเก้าอย่างนี้บอก
เก้า
ชื่อเก้าขออาราธนานิมนต์เด้อ จงโปรดจงเมตตาสอบถามดูว่าเขารู้เลขรู้หวยรู้เบอร์งวดวันที่16กันยายนนี้มีโชคลาภอันไหนก็ขอให้สอบถามดูว่ากล่าวรู้ไหมขอจงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาลในเสียงในปากในลิ้นในคอผู้ขาลูกศิษย์ลูกธรรมขอให้ญาติให้ มนเด้อขอหน่อยพุทธังกันนะกันนะพุทธังธัมมังกันนะกันนะธัมมังสังฆังกันนะกันนะสังฆังพุทธังโหมธัมมังล้อมธรรมพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ ขออาราธนานิมนต์นะเจ้าข้าติดตั้งบังตังติดตั้งบังตนบังตัวลูกศิษย์ลูกธรรมให้แน่นให้หนา ปิดทั้งซ้ายทั้งขวาปิดทั้งหน้าทั้งหลังปิดทั้งนั่งทั้งยืนปิดทั้งกลางคืนและกลางวันอย่าสู้ให้มีเปรตมีม่านมองเห็นลูกศิษย์ลูกธรรมเด้อขอหน่อยขอให้ผู้ขาลูกศิษย์ลูกธรรมนี่มองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้าค่ะลูกศิษย์ลูกธรรมจึงได้ขออาราธนานิมนต์ ภริตวานะเมตังสเมตาปทานตา <coughs> อวิคิตจิตตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรุเปกริเสกราตเตจตาริเควิมาเนทิเป ลันเทจากเมตรุวานาคาหเนเคหวัตุมาหิเคเตภุมาจยันตุเทวาจรตารวิสเมยคาขันธปานาคาติทันตาสันติเคยังมุตนิวรวาจนังสาทาโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกโรยมทันตา ธรรมัสสวนกโรยมทันตาธรรมัสสวนกโร อายมทันตา มน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จาจากาเยเจโตวิมุตติ ขาดสาโส มัสสาโส ขาดสาหัง มัสสาหัง ขาดทิตัง มัตถิตัง ขาดสาสุข มัสสาสุข โภคะชัยชนะ กายะอาหัง ทีฆารัตตานัง วระจิตตัง วระสาหัง พุทธมหาโพธิ์ ธรรมะมหาปัญโญ สังฆะมหาโลโภ พุทธอยู่ในจิต ธรรมะอยู่ในจิต สังฆะอยู่ในใจ ธรรมะอยู่ในใจ สังฆะอยู่ในใจ พุทธระลึกได้ ธรรมะระลึกได้ สังฆะระลึกได้ พุทธมองเห็นตัว ธรรมะมองเห็นตัว สังฆะมองเห็นตัว จักขุตาละเอียด ขายะมาละเอียด สีระคะจา สีระคะอิมัสสาหัง สีระคะตัง บัลละคะตัง มาคะเสถัง จาจากาเยเจโตวิมุตติ ศีลธรรมขอเดินในห้องวิมุตติ ห้องบรรลุนะเจ้าข้ามนต์ วิมุตติ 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 มนต์ วิมุตติ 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 ติ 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 จัด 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 สับ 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 เปิด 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 เปิดนะเจ้าข้า เปิดหูเปิดตานะเจ้าข้า เปิดฤทธิ์เปิดเดช เปิดคาถาเปิดวิชานะเจ้าข้า สับคาถาวิชาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาล เปิดนะเจ้าข้า อย่าขัดอย่าคานะเจ้าข้า ขอจงนำเข้ามาจะแจ้งแสดงออกบอกในเสียงปากผู้ข้าพระองค์เอ๋ย จงโปรดจงเมตตา ลูกศีลลูกธรรมขออาราธนานิมนต์นะเจ้าข้า ขอเสด็จลงมาจะแจ้งแสดงออกมานะเจ้าข้า เปิดหูเปิดตา เปิดนะเจ้าข้า เปิด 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 จัด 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 สับ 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 นะเจ้าข้า เปิดนะเจ้าข้า เปิด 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 เปิดนะเจ้าข้า เปิดดูดีนะเจ้าข้า ดูให้ดีนะเจ้าข้า เดินดูนะเจ้าข้า ตรวจตราดูให้ดี ลูกศีลลูกธรรมขออาราธนานิมนต์นะเจ้าข้า ขอจงเสด็จลงมาจะแจ้งแสดงออกในเสียงปากลูกศีลลูกธรรม ลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์นะเจ้าค่ะขอจงนำเข้ามาสอบถามดูเจ้าเวรในกรรมนะเจ้าค่ะ ตรวจตราดูให้ดีนะเจ้าค่ะดูให้ละเอียดนะเจ้าค่ะรู้จริงเห็นจริงจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาล มาบอกในเสียงปากผู้ข้าพระองค์เอ๋ยจงเว้าออกมาให้ชัดเจน มีความเห็นหูเห็นเป็นจริงขอให้จงมาจ๋าเว้าในเสียงปากผู้ข้าเด้อข้าน้อย ขอนิมนต์คุณครูบาอาจารย์สอบถามเจ้ากรรมนายเวรขอให้เป็นความที่รู้จริงเห็นจริงจงเมตตาขอจงนำเข้ามาจัดแจ้งแสดงออกบอกในเสียงปากผู้ข้าขอให้เป็นความสิ่งที่จริงสัปปริติกายโยสังโฆพุทเทตานังอุตโสขตังเอวังมะมะ มะปริติมะปรตังมะปัญโยมะปันเสมะปันสามะจุตีมะจัตตังคันเถนะโกเยอัตตโสตังนะกายเย นะสังโฆโนสังฆังจะปฏิเยสังนังมุจิจัมปโตโยเชโตดังกาเจไอลูซาจะนั่งนั่งดูนะเจ้าข้าดูให้ดี ดูให้ละเอียดนะเจ้าข้าขอนิมนต์นะเจ้าข้าถามดูเจ้ากรรมนายเวรรู้จักเลขรู้จักหวยงวดวันที่16งวดวันที่16นะเจ้าข้ากันยายนนะเจ้าข้าขอนิมนต์ครูบาอาจารย์จงสอบถามตรวจตราดูให้ดี สอบถามดูให้ละเอียดรู้จริงไหมจุอะเจียป้วยเชตังนั่งกอเชโอยเชตีเชตังอังโอเชตังนั่งจ๋อเจตังไหลกอเจตังอัง โอสัวตังเอโสตังอาโสตังอิเสตังอาโจเตียงอัวไปไล่ไปกว่าเชียงตังอยู่สู้สั่งอันโตเปียหลังซอ สอนนะเจ้าข้าสอโตสอตังโสติสาตังนะเจ้าข้าดูให้ดี ดูให้ละเอียดนะเจ้าข้าสอบถามดูให้ดีนะเจ้าข้าตรวจตราดูให้คุณอติเสจัตติอติเสจัตตังนะเจ้าข้าขอจงจับดูรู้แจ้งแสดงออกมา ขอบอกนะเจ้าข้าขอสอนนะเจ้าข้าสอดูดีสอให้รู้สอให้แจ้งนะเจ้าข้าสอดูให้ดูดีนะเจ้าข้าตรวจตราดูให้ดีสอบถามดูว่าเขารู้เลขรู้หวยไหม อะจัตุอูจัตตังอัปยิจึงไหมไอตุไอติไอนี่ไอนั่นขอจงโปรดเมตตาในยุในยะในสะในซีในโสตานอ่านกวงดวงกาจีปัวไอไลซื่อเจ้าตุลุสะตังอัตโยเสนุมือมูมีไปไอรู้ให้เห็นเป็นจุดจางกองแรงแสงดูให้รู้จักการทุระตังอัตโส โปเรสตารนังเมตังพัจจายันสานะโมเปสันตาครังอุทเสเนตังนะเจ้าข้าดูให้ดี ดูให้ดีสอบถามดูให้ละเอียดนะเจ้าข้าเจ้ากรรมนายเวรเขารู้จักไหมว่าเลขว่าหวยสัปปรุโตนังสัปปโรเตสังอัตยังมะมะเปรังสังโฆพุทเทตังนะนะโมเตสังฆังพุทโธเตนะ นะโมเมหันตุหันตังอัตสังขารัง ดูให้ดีนะที่เจ้าข้าอุตสังครังนะเจ้าข้าขอนะมนนะเจ้าข้าโสตินะเจ้าข้ามน นี่ล่ะคุณเอ๋ยเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าสิบอกให้อยู่บอกให้อยู่บอกเด้อบอกอย่าไปเฮ็ดอีหยังข่อยเด้อบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก สัปปะโรทั้งเก่งสัปปะแรงทั้งกังสังโฆเจ้ยปวงอังลีสอจะตงไลสาจะปะนังอุตโสจังลังโสตังนะเจ้าข้านี่ละคุณเอ๋ย เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าจังสี่เด้อคุณเอ๋ยเพิ่นว่าจังไดน้อคุณพ่อทำนำมาเว้าในเสียงปากผู้ข้าจาดเว้าให้ผู้ข้าได้หูเห็นเป็นความจริงจึงเว้าออกมาบอกเป็นความจริงจึงเว้าว่านำมาโปรดมาเมตตาให้ผู้ข้าได้หูเห็นเป็นแจ้งนำมาแสดงในเสียงปากผู้ข้าพระองค์เอ้ยจงเว้าออกมาให้ชัดเจนมีความเห็นเป็นความเว้าองค์เอ้ยจงเมตตาเป็นจังใดนอเป็นจังใดนอคุณเจ้ากรรมนายเวรเอ้ยมาตั้งต่อสอเบิ้งให้หูดีเจ้ากรรมนายเวรมามื้อนี้มีความเว้าว่าอย่าเฮ็ดอีหยังข่อยเด้อ บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกมาขอถามเลขถามหวยถามเบอร์มีเลขหวยเบอร์อันใดงวดวันที่16กันยายนนี้มีความหูเลขบอสับปะรังตั้งต่อสอดูปุกังแกงสับปะเร่งเต้งโป่งจะจะปังปังจะจะปังปังมน จะปังปังเด้อจะปังปังปังจะปังปังปังตัวใดน้อขอน้อยขอให้เว้าออกมาให้ชัดเจนเด้อขอน้อย มาสาตุมาสาเตมาสาตุมาสาเต มามามาแล้วมาแล้วมาเด้อมามาแล้ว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 มาว่าจังใดนอนี่ล่ะนอเอิ้นข่อยมามื้อนี้ได้กินข้าวกินน้ำกินปลาอิ่มสมบูรณ์โอ้แขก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  โอ้จึงว่าแขกแขกจังใดนอว่าแขกแขก สับปะรังตั้งนอโสตั้งลังแก่อยากหูเลขหูหวยบ่อยากหูแล้วขน้อยนี่ล่ะเด้อคุณเอ้ยกาดพูดเจ็ดโจดจาดสาดปาดป้อนเครียดจั่วปังลู่เสียปังนั่งปัวเจียงไอไล่ซาตาโปเรสีตังรักัดโนเจียอารูสีตินัง อัตโสตังตุจาปาจั่วแอไลแซกิจั่วเปียตังลังโสเตียปอไลซาติเจละมามุมะตะเลสันตานะโมเปียกังลังสาตะกายโย สัปปโรตังโกโยเสตังการายัสสานะมาโมเมสาหังติดตังโสตังนะเจ้าข้าจงเมตตาการพูดจาออกมาในเสียงปากให้ครับผมจงเมตตาออกมาในเสียงปากในจิตใจในกายในวาจาของผู้ข้าลูกศิษย์ลูกธรรมขอให้เป็นความที่จริงนะเจ้าข้าขอจงนำเข้ามาสอดูดีสอสี่ตาเห็นนะเจ้าข้านี่ละคุณเอ๋ยคุณครูบาอาจารย์ได้สอบถามเว้าออกมาแล้วล่ะเด้อคุณเอ๋ยมน นี่ล่ะเด้อเลขเพิ่นเขาว่า123เด้อ123เพิ่นว่า123มันแม่นบ่น้อสิมาโกหกตัวบ้านเลขที่ซื่อๆละมั้ง สาปโรตั้งเกเสตังมังปุตจีตาปายโยสังโฆเปรัสนังเอวังสัปปรุติติสัปปราเตนังสังฆังพุทโธเตมะ มะตะรังมะตะ
ปิดเพลงเพลง นี่มึนเนาะ ปิดเพลง
มน
ไปปิดเพลง
มน สาธุเด้อการเว้าขอให้มีความจริงใจ มาเว้าบอกในเสียงผู้ข้าขอให้เว้าออกมาสามโต มาให้เห็นเป็นความแจ้งแสดงออกมาให้ชัดเจน มีความเห็นหูรู้จาดมีความเว้าขาวสะอาดนำมาบอกให้ผู้ข้าได้หูเห็นศีลเอ้ยการเว้าทำจงมาบอกให้หูเพิ่นเว้าออกมาสองตัวเพิ่นว่า48เด้อคุณเอ้ย
48
นี่ล่ะเด้อคุณเอ้ย48เพิ่นว่า เจ้ากรรมนายเวรว่า48สัมมาโตแตนแสนต้วนล้านสาจัดตัวนั่งมั่นก่องลองเบิงเด้อคุณเอ้ยลองเบิงว่าจังไดเนาะคุณครูบาอาจารย์นี่ล่ะคุณเอ้ยเขาว่า48เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่า48สาตัวเน่ปั้นกลางมั่งมึงเม่งมอนเสียต้อนกวงดวงดีล่ะคุณเอ้ยใส่ดวงดีแบบใดเนาะคุณครูบาอาจารย์คือวังหันคือบ่เว้าออกให้เมิดวังหันสิเว้าออกเมิดจังใดคุณศีลขัดก่อนเด้วังหันมันเป็นจังไดขัดว่าจังไดเนาะคุณครูบาอาจารย์คือว่าให้เลขหลายนี่คุณศีลบ่แม่นขัดแล้วบ่นี่ล่ะคุณเอ้ยสับปะนั่งปั้นป่องเสียงพ้องปันนันตัวยัดสานั่งพังกัวยั่วหัวปัดกลางแกงมาแสดงออกเว้าในเสียงปากผู้ขาจาดเว้าให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นความหูรู้จริงให้เป็นจริงเด้อขน่อยศีลธรรมอยากหูรู้แจ้งแสดงออกมาให้ชัดเจนมีความเห็นหูรู้แจ้งแสดงออกมาว่าสามตัวว่าจังไดเนาะคุณครูบาอาจารย์ลูกศีลลูกธรรมอยากหูอยากเห็นเป็นความจริง นี่ล่ะคุณเอ้ยคำเว้าคำว่าอันที่สองมองเบื้องแล้วทั้งจิตใจและเสียงการมาบันดาลออกเว้าเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าจังสี่เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่นละ สาปรังตั้งแน่สามไม่แน่สันนังอย่าโกหกเด้อโกหกมันสิ่งที่บ่ดีบ่งามมันบาปได สาปรังตั้งนาสามมาปตันต่อสอเบื้องแล้วองค์แก้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าจังสันละคุณบอกว่าจังไดนอกคุณครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่า48 48กับอีหยังนอกคุณครูบาอาจารย์บ้านเลขที่เพิ่นนั่นละ สาปรังตั้งนา สัมมาพุทโธตัง และคุณครูบาอาจารย์ว่าจังใด ของคุณครูบาอาจารย์นั่นเด้ สาปราโตยง สงเสงเจงเปงจ้างป้างป้านปู้เจียตางอ่างสาตุเปเจนะมะโกเยสันนังอัฏฐายัตโสเตนะมะโกเย สาปริติเถเมตังยัตตุสังโฆพุทโธเตนะมะโปเรสันทายัตมาโมเมเหตังอัตตายังสังโฆ สามปราโตเนเสตังรุจจัตตนังเมตังสัพพโรโตนังอัตติโสโทตังเอวังมะมะปริติโยสังโฆพุทโธเตสันนังอุทโธยัสสนัง สปริติตังคารังอุตตโสคารังนะนะโสตัง นี่ล่ะคุณเอ้ย ของคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจังซี่เด้อ คุณครูบาอาจารย์ว่าจังใดเนาะ คุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจังใดเนาะ คุณครูบาอาจารย์เว้าออกมาให้ชัดเจน อย่าโกหกได้ คุณครูบาอาจารย์เว้าออกมาให้เป็นความจริงได้ขะน้อย เพิ่นว่าจังซี่ได้คุณ ว่าจังใดเนาะ คุณครูบาอาจารย์อย่ามาโกหกตั๋วลูกศีลลูกธรรมได้ขะน้อย เพิ่นว่าจังซี่ล่ะคุณเอ้ย เพิ่นว่าจังใด นี่ล่ะคุณเอ้ย เพิ่นว่า 176 ได้คุณ สาปรังตั้งก่อย่อเบิ่งให้ฮู้แล้ว ธรรมองค์แก้วผู้สอดส่องมองดูให้ชัดเจน มีความเห็นฮู้เพิ่นว่า 56 จับมาเว้าออกเบิ่งแล้วก็ 56 คือเก่านั่นล่ะเด้อคุณ สาปะเรเตยัง สามฟังอุตตังแล สาปะเรแน่นาน ขั้นดูให้ดูดี มื้อนี้เนาะคุณเอ้ย มื้อดีมื้องาม โดยขะน้อย มื้อดีมื้องามก็ขอให้ถูกเลขถูกหวยแล้วขะน้อย มาบอกเลขบอกหวยก็ขอให้ได้ตัวตรงตัวแม่นเด้อ สาปะเรเตดัง ขังยูสูสัง ปัตตะเรสักขะรัง อุทธสังขะรัง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เจริญทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความปรารถนาอันไหนก็ขอให้ได้ตามที่ความมุ่งมาดปรารถนา คิดอันไหนก็ขอให้ได้ประสบความที่สิ่งที่ดีๆ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีโชคมีชัย ตลอดไปทั่วหน้าทั่วตากันเทอญ สาธุ ปฏิสังขโย ปฏิโสภาวะ ปฏิเสภาเว ปฏิเสภาวะ ปฏิสังขโย ปฏิโสภาวะ ปฏิเสภาเว ปฏิเสภาวะ ปฏิสังขโย ปฏิโสภาวะ ปฏิเสภาเว ปฏิเสภาวะ สาธุ สาธุ
เฮ้ย บอกว่าประกาศแล้ว
ข้าพเจ้าขอตั้งอุทิศผลส่วนกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันผู้เคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะลืมเนาะ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาขอให้ท่านได้กุศลผล
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับนี่คือเลขคนที่ผูกคอเมื่อวานนะครับ เอาเชือกผูกคอนะครับมาลงนะครับมาลงได้เลข123แล้วก็48นะครับ123แล้วก็48แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ176แล้วก็56นะครับ176แล้วก็56นะครับคุณผู้ชมนะครับ เมื่อวัน19ปีเท่านั้นนะครับ
สถานที่ขอโชคลาภกับเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
จากที่นี่เนาะใกล้ๆ
ครับ ครับใกล้ๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ
มาเรียกดวงวิญญาณเข้ามาสื่อ
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ได้ตัวเลขที่ น้องให้มา
ครับ
ก็เป็นบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
123นะครับ
ครับ
123แล้วก็ให้มา2ตัว48นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขปู่
เป็นเลขของพ่อธรรม
อ๋อ
ของครูบาอาจารย์
ของครูบาอาจารย์นะครับให้176กับ56นะครับ
ครับ
56นะครับวันนี้นะครับ
เลข123แล้วก็48นะครับอาจารย์นี่เลขอะไรตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกันใช่ไหม
ไอ้อันนี้ของอาจารย์
ของอาจารย์ธรรม
ของธรรมครับของธรรม
ของอาจารย์ธรรม
ครับของอาจารย์ธรรม
อ๋อ ของอาจารย์ธรรมก็คือ
ครับอันนี้
176แล้วก็ 56เนาะ
ครับ ครับอันนี้ของเจ้ากรรมนายเวรครับ
1 ตัวนี้ก็คือของเจ้ากรรมนายเวรก็คือ 123ก็48เนาะ
ครับ ครับ
123แล้วก็48นะครับคุณผู้ชมนะครับ